วันวันหนึ่งแม่ก็ได้ยินเสียงขู่ฟอฟอฟอแล้วก็แอะ แอะแอะไอแอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ตีน้องฟ้า แม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออย่างนี้ แม่อ้อมว่านะมันคงหมั่นไส้น้องฟ้าว่าน้องฟ้าเนี่ยวันวันหนึ่งไปเอาใจแต่ปื๊ดเพราะฟ้าเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนปื๊ดตลอดเวลา คือปื๊ดจะอยู่ตรงไหนเขาก็จะอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ จะมาเลียแต่ปื๊ดนะคะส่วนตัว คุณนายเนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะอยู่กับพี่หมอก พี่หมอกเขาก็จะคอยปฏิบัติพัดวีเอาอกเอาใจ เนี่ยคอยมองเห็นไหมมองน้องฟ้าโอ๊ยปื๊ดจิกหัวแม่ <laughs> มองน้องฟ้า เดี๋ยวแอ๊กเดี๋ยวแอ๊กอยู่งั้นน่ะแอ๊กนี่น้องฟ้าแอ๊กนะคะไม่ใช่ใครอ่ะ โดนตี น่าสงสารอ่ะพี่เมฆอ่ะเขาก็จะอยู่ของเขาต่างหาก ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วรู้ว่าแม่ถือกล้อง ขึ้นมาแล้ว น้องฟ้าคอยเลี่ยงหนีค่ะหนีละ พอลุงขึ้นน้องฟ้าหนีลงข้างล่างเลย หนีลงมาอยู่กับพี่หมอกแทนเลยนะเห็นไหมมาเลียพี่หมอกต่อมารักพี่หมอกต่อ ใครๆก็ไม่รัก <laughs> พี่เมฆพี่เมฆครับ พี่เมฆครับของแม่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 พี่เมฆครับ พี่เมฆครับของแม่เอ้ย ฮะพี่เมฆสุดยอดของแม่ใช่ไหมอ่ะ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  ดมแม่ดมแม่ดมแม่ อ่ะเอามันมามันมามั่งมันมามั่งมันมามั่ง <laughs> มามั่งมามั่ง จริงๆแม่อ้อมก็รู้แหละว่ามันรักเรา มันกลัวว่าเราจะไปรักคนอื่นมากกว่า คือมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่คือแมวมันไม่เข้าใจอะนะ มันไม่เข้าใจเราอะนะ ว่าเราคืออะไร มันก็คิดของมันไปตามประสามันอะ ปื๊ดเดี๋ยวแม่ต้องตัดเล็บให้ปื๊ดแล้วนะเนี่ยแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเล็บปื๊ดเนี่ย ดูเนี่ยยาวเหยียดขนาดนี้ ฮะ ถามปื๊ดร้องไหมก็ไม่ค่อยร้องแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงนะ พยายามเลี่ยงที่จะแบบไม่ให้ปะทะกับไอ้ลุงแต่ไอ้ลุงไม่ตีมันไม่ตีมันไม่ตีปื๊ดมันไปตีน้องฟ้าแทน ฟ้าขา ฟ้ามองปื๊ดมองปื๊ดมองปื๊ด ใจก็ห่วง ใจก็ห่วงแต่ก็ไม่อยากขึ้นไป เลี่ยงการมีเรื่องซะ เลี่ยงการปะทะซะเป็นดีที่สุด ใช่ไหมพี่หมอกพี่หมอกมองอะไรเนี่ย เห็นมือเจ้าปื๊ด ยุง อายุง แล้วแม่จะทำอะไรก็ต้องไม่ให้มันเห็นนะไม่ค่อยให้มันเห็นเพราะว่ามันไม่ได้โง่มันฉลาดเกินด้วย มันฉลาดเกินด้วย ปื๊ดมันคงคิดถึงแม่นะ คือเคยถ้าเกิดเป็นเคยเป็นแมวอิสระแล้วก็แม่ก็คอยไปเล่นไปหยอกบ้างอะไรเงี้ยเคยวิ่งเคยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็มาถูกขังไว้อย่างเงี้ย มันเพื่อความปลอดภัยลูกบ้านมันก็ไม่ได้แคบบ้านมันกว้างกรงแม่อ้อมใหญ่มาก ร้อยความยาวความสูง180ความยาว180ความกว้างรู้สึกแม่อ้อมจะเป็น90หรือ95นี่แหละ ก็คือใหญ่พอสมควรเพราะว่า อยู่ไม่ลำบากอะค่ะ ก็เหมือนอยู่บ้านสองชั้นอะเพราะมันสูง เพียงว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แต่ว่าไม่ได้เหมือนวิ่งในบ้านเท่านั้นเองแต่ความสุขสบายแล้วอ่ะมันดีกว่ากรงปั๊บ คืออย่างนี้เยอะ มันจะนอนจะอะไรก็ไม่ต้องกลัวกิ้งกลัวหล่นเห็นไหมคะพอปื๊ดเดินมันก็ไม่ทำอะไรปื๊ดนะไม่ตีไม่แตะไม่แอะไม่อึนะ ปื๊ดก็กลัว เสียวหน่อยๆ <laughs> อายุ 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 <laughs> น่ะน่ะน่ะเห็นไหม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  เข้าใกล้แม่ไม่ได้เห็นไหมปื๊ดอย่ามาเข้าใกล้แม่ลูกปื๊ดลงไปลูกอย่าเข้าใกล้แม่ลูกไม่ได้ลูกมันไม่ให้เข้าใกล้ น่ะ น่ะเห็นไหมเดี๋ยวนะคะ อย่าทำน้องสิลูก ยุงขา หนูอย่าทำนิสัยอย่างนี้สิลูกเกเรจริงๆเลยฮะ โอ้น้องตัวแสบนี่ ปื๊ดปื๊ดเข้าใกล้แม่ไม่ได้ลูกเข้าใจไหมต่อหน้าเขาอะหนูอย่ามาเข้าใกล้แม่ <laughs> พี่เมฆหยอกพี่เมฆหยอก พี่เมฆหยอกน้องนะ อ่ะ แม่ก็กุ้มใจจริงๆเลย <laughs> จะกินข้าวแล้ว <laughs> ห้ามตีน้องเข้าใจไหมไอ้ยุง น้องตัวแสบเนาะ ได้ค่ะ แม่อ้อมเอาขนมมาให้ อันนี้แม่กิ่งเอามาให้นะคะแม่กิ่งเนี่ยทุกครั้งที่ไปซื้อของอะซื้อขนมก็จะแวะเอามาให้แม่อ้อม ทุกครั้งนะคะ จะกี่ห่ออะไรก็แล้วแต่แม่กิ่งต้องเอามาให้แม่อ้อมทุกครั้ง แม่กิ่งอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก คือเป็นคนที่นี่ค่อนข้างนิสัยดีมากๆเลยนิสัยแบบ คือเขาเป็นคนใจเย็นแล้วก็เนี่ยค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทุกครั้งที่เขาไปซื้อเนี่ยเขาจะซื้อมาฝากเด็กๆที่บ้านแม่อ้อมเสมอเขาชอบปื๊ดนะคะแล้วก็ คือว่าไหนๆเราก็มีละเราก็จะแบ่งปันกันแล้วก็แม่เอ๋เหมือนกันค่ะขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แม่เอ๋ก็จะมาแบ่งปัน วันก่อนก็ทำหอยแครงลวกมาให้แม่อ้อมกินแซ่บหลายค่ะ ตัวดีมันกินเป็นค่ะกับเจ้า ตัวอื่นแม่อ้อมไม่เห็นกินนะเห็นแต่ไอ้ลุงกินกับ ปื๊ด พี่หมอขึ้นมาอันไหนเห็นไหมครูพี่หมออีกแล้ว ปัดโธใครเข้าใกล้ไม่ได้เลย พี่หมอขึ้นไปลูก